Hello everyone, welcome back to TOEIC Expert. สวัสดีครับคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับสู่รายการสอนภาษาอังกฤษ TOEIC Expert รายการที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าจริงๆแล้วข้อสอบ TOEIC มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นขอเพียงมีกลยุทธ์เล็กๆน้อยๆก็จะสามารถทำข้อสอบได้นะครับและไม่แน่ถ้าคุณฝึกเยอะๆเรียนเยอะๆคุณก็อาจจะกลายเป็น TOEIC Expert ได้ในสักวันนะครับผม พบกับผมอาจารย์เดียววณิชกิจเจริญนะครับเราจะเจอกันแบบนี้ทุกวันจันทร์เพื่อมาทำการติวข้อสอบ TOEIC ก่อนการเรียนนะครับอย่าลืมดาวน์โหลดเอกสารได้ที่ moeradiothai.net นะครับผม วันนี้เราเดินทางมาถึง episode ที่15แล้ว Today is episode 15. Are you ready? พร้อมกันหรือยังครับทุกคนถ้าพร้อมแล้วนะครับเรามาตะลุยโจทย์กันเลยดีกว่าเหมือนเดิมนะครับวันนี้เป็น incomplete sentences จงทำให้ประโยคสมบูรณ์ ข้อสอบแนวนี้ก็จะทดสอบความสามารถด้านไวยากรณ์หรือด้านคำศัพท์บางข้อทดสอบไวยากรณ์บางข้อทดสอบคำศัพท์นะครับ แต่อาจจะมีบางข้อที่ทดสอบทั้งไวยากรณ์และคำศัพท์ไปพร้อมๆกันเราก็ จะต้องดูเป็นข้อๆไปนะครับ Alright, let's start with number one. เรามาเริ่มกันเลยนะครับข้อที่1โจทย์ว่าอย่างไร ลองอ่านโจทย์นะครับโจทย์บอกว่า this vacuum cleaner is dot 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 than the other one. อีกรอบนะครับ this vacuum cleaner is dot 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 than the other one. เขาบอกว่า เครื่องดูดฝุ่นเครื่องนี้เป็นนะครับคำว่า is แปลว่าเป็นพูดคำว่าเป็นออกมาด้วยเป็นอะไรก็ไม่รู้ ส่วนคำว่า the other one แปลว่าอีกอันนะครับอีกอันที่เหลือ ก็คือ มีเครื่องดูดฝุ่น2เครื่องเครื่องนี้เป็นเครื่องที่อะไรก็ไม่รู้ อีกเครื่องที่เหลือ มาดู choice กันดีกว่านะครับตัวเลือกมี4ตัวเลือกตัวเลือก A more expensive ตัวเลือก B most expensive ตัวเลือก C expensive และตัวเลือก D expensively แน่นอนครับข้อนี้ทดสอบไวยากรณ์ก่อนอื่นเลยอยากให้คุณผู้ฟังวงกลมคำว่า is หรือขีดเส้นใต้คำว่า is หนาๆเลย เพราะตัวนี้จะเป็นตัวช่วยเราได้นะครับเวลาทำข้อสอบขอให้ทำแบบนี้ พยายามวงกลมหรือขีดเส้นใต้ตัวที่จะช่วย ให้เราหาคำตอบได้เราเจอคำว่า is แน่นอนข้างหลังคำว่า is เนี่ยมันไม่น่าจะเป็น adverb มันไม่น่าจะเป็น adverb เพราะฉะนั้นอยากให้คุณผู้ฟังตัดข้อ D ทิ้งก่อนข้อ D นะครับ expensively ลงท้ายด้วย ly ลงท้ายด้วย ly แบบนี้เป็น adverb ไม่ใช่คำตอบแน่ๆเหลือข้อ A ข้อ B และข้อ C ถ้าใครตอบได้ลองตอบตอนนี้เลยครับ ก่อนที่จะเฉลยนะ ถ้าใครตอบได้ แต่ถ้าไม่ไหวอาจจะต้องลงมาดูเนื้อหาด้านล่างครับผม Comparisons of adjectives comparisons of adjectives ก็คือการเปรียบเทียบของคำคุณศัพท์นั่นเองนะครับ การเปรียบเทียบของคำคุณศัพท์นั่นเองสำหรับการเปรียบเทียบของคำคุณศัพท์นะครับ เรามีทั้งหมด 3 ขั้น จริงๆมันเป็นเนื้อหาที่เราเรียนตั้งแต่ตอนประมาณประถมปลายหรือมต้น เราน่าจะได้เรียนไวยากรณ์เรื่องนี้นะคุณผู้ฟัง การเปรียบเทียบเนี่ยมันมี 3 ขั้น ขั้นที่ 1 อาจารย์เรียกว่า equality equality ก็คือขั้นเท่ากันนะครับ ขั้นเท่ากันให้ใช้ as dot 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 as นะครับ ใช้ as dot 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 as 2 นะครับ comparative comparative ก็คือขั้นกว่า ขั้นกว่าฝรั่งใช้อะไรครับ ใช้ er than หรือ more dot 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 than er than หรือ more dot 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 than แล้วก็เบอร์ 3 นะครับ หรือขั้น 3 นะครับ เรียกว่า superlative superlative หรือจะเรียกว่าขั้นสุดก็ได้ ฝรั่งนะครับ ฝรั่งจะใช้ the est หรือ the most dot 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 คุ้นไหมครับ นี่คือเนื้อหาที่เราเรียนกันตอนเด็กๆ คราวนี้ดูกฎนิดนึงนะครับ ดูกฎนิดนึง ถ้า adjective มี 1 พยางค์เช่น old นะครับ เช่น old old เนี่ยนะครับ มี 1 พยางค์นะครับ one syllable นะครับ one syllable syllable แปลว่าพยางค์นะครับ ถ้ามี 1 พยางค์ให้ทำแบบนี้ครับ 1 as old as as old as ก็แปลว่า แก่เท่ากันหรือเก่าเท่ากัน 2 older than older than แก่กว่าเก่ากว่า 3 the oldest the oldest แก่ที่สุดเก่าที่สุดนะครับ ถ้าเจอ adjective หนึ่งพยางค์ก็ต้องเขียนแบบนี้คำต่อไปนะครับก็คือ expensive expensive กี่พยางค์ครับคุณผู้ฟัง expensive 3 พยางค์นะครับ 3 พยางค์ถ้าคำมี 2 พยางค์ขึ้นไป เช่น expensive ก็ถือว่าเป็นคำที่มี 2 พยางค์ขึ้นไป ให้ทำแบบนี้ครับคุณผู้ฟัง 1 as expensive as ก็คือแพงเท่ากัน 2 more expensive than แพงกว่า สังเกตไหมครับ แพงกว่าเนี่ยเราจะไม่ทำแบบ old ถ้าเป็น old เราก็จะแค่เติม er แล้วก็ than ถูกไหมครับ older than แต่ถ้า expensive เราจะใส่ more ข้างหน้าเป็น more expensive than นะครับ และ 3 นะครับ the most expensive the most expensive อันนี้ก็คือแพงที่สุดสังเกตนะครับ ขั้นสุด เราจะไม่ใช้ the est กับ expensive เราจะใช้ the most เพราะฉะนั้นสังเกตความแตกต่างด้วย คำต่อไปคือคำว่า happy happy เป็น adjective ที่ลงท้ายด้วย y หากเจอ adjective ที่ลงท้ายด้วย y ต้องเขียนแบบนี้ต้องทำแบบนี้ 1. As happy as as happy as ก็คือมีความสุขเท่ากัน 2. Happier than happier than มีความสุขกว่านะครับ มีความสุขกว่า คุณผู้ฟังสังเกต เวลาเจอ adjective ลงท้ายด้วย y เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม er นะครับ เราจะไม่พูดว่า more happy than เราจะพูดว่า happier than happier than alright โอเค แล้วก็ 3 นะครับ the happiest the happiest มีความสุขที่สุด ทำยังไงครับ ใส่ the ก่อน เปลี่ยน y เป็น i เราเติม est the happiest เราจะไม่พูดว่า the most happy นะครับ เราจะไม่พูดว่า the most happy ไปกันต่อนะครับ แล้วมันจะมี adjective บางตัวที่เราจะต้องเปลี่ยนรูป เช่น good เรามาดูกันดีกว่าครับ 1. As good as as good as อันนี้ก็จะแปลว่าดีเท่ากัน ดีเท่ากัน 2. Better than better than เห็นไหมครับ เปลี่ยนรูปจาก good เป็น better better than ก็คือดีกว่า เราจะไม่พูดว่า gooder than ไม่มีในภาษาอังกฤษนะครับ gooder than ไม่มี และ 3. The best นะครับ อันนี้จะแปลว่าดีที่สุดนะครับ เราจะไม่พูดว่า the goodest the goodest เราไม่เคยได้ยินถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจะไม่พูดแบบนั้นนะครับ คราวนี้ลองเอา adjective ขั้นเท่ากัน ขั้นกว่าขั้นสุด มาแต่งเป็นประโยคกันดีกว่านะครับ ลองอ่านเนี่ยลองอ่านตามอาจารย์เดียวไปเลยนะครับ ลองอ่านตามอาจารย์ไปเลย He is as old as me. He is as old as me. เขาเป็น สนับสนุนให้คุณผู้ฟังพูดคำว่าเป็นออกมาเวลาเจอ is อยู่หน้า adjective นะครับ เวลาเจอ is จริงๆ เวลาเจอ verb to be นั่นเอง เจอ verb to be อยู่หน้า adjective พูดคำว่าเป็นออกมา สนับสนุนให้ทำแบบนี้นะครับ แล้วเราจะเก่งไวยากรณ์ขึ้น ถ้าเราอยากเก่งไวยากรณ์ขึ้นนะครับ เทคนิคหนึ่งเลยก็คือ ลองแปลให้ถูก 100%ไปเลย ต่อไปนี้เราจะไม่แปลเพื่อแค่เข้าใจอย่างเดียว ลองแปลให้ถูก 100%ไวยากรณ์เราจะดีขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นพูดคำว่าเป็นออกมา เขาเป็นคนที่แก่เท่าฉัน ไปต่อนะครับ He is older than me. He is older than me ลองพูดตามได้เลยนะครับ เขาเป็นคนที่แก่กว่าฉัน ไป He is the oldest person in the room. He is the oldest person in the room. เขาเป็นคนที่แก่ที่สุดในห้องนี้นะครับ เขาเป็นคนที่แก่ที่สุดในห้องนี้ ไปกันต่อนะครับ ต่อไป This car is as expensive as that car. This car is as expensive as that car. แปลตรงตัวรถคันนี้เป็นพูดคำว่าเป็นออกมาด้วย รถคันนี้เป็นรถที่ราคาแพงเท่ากับรถคันนั้นเลย This car is more expensive than that car. This car is more expensive than that car. รถคันนี้เป็นรถที่ราคาแพงกว่ารถคันนั้น This is the most expensive car in the world. This is the most expensive car in the world. นี่เป็นรถที่ราคาแพงที่สุดในโลก นี่เป็นรถที่ราคาแพงที่สุดในโลกนะครับ ไปกันต่อ อยากให้คุณผู้ฟังพูดตามเลยนะ พูดตามเลยนะ จะดีมากๆเลยนะครับ ดีกว่าฟังอย่างเดียวแน่นอนนะครับ I am as happy as you ลองพูดตามนะครับ I am as happy as you. ฉันเป็นคนที่มีความสุขเท่าคุณเลย I am happier than you. I am happier than you. ฉันเป็นคนที่มีความสุขมากกว่าคุณ I am the happiest person in the universe. I am the happiest person in the universe. ฉันเป็นคนที่มีความสุขที่สุดในจักรวาลนะครับ ฉันเป็นคนที่มีความสุขที่สุดในจักรวาล ไม่ใช่แค่ในโลกนะ ในจักรวาลเลย เป็นไงครับ ต่อไป This computer is as good as that computer. This computer is as good as that computer. คอมเครื่องนี้เป็นคอมที่ดีเท่ากับคอมเครื่องนั้น This computer is better than that computer. This computer is better than that computer. คอมเครื่องนี้เป็นคอมที่ดีกว่าคอมเครื่องนั้นนะครับและอีกประโยคนึงมาครับ พูดตามครับ This is the best computer of all. This is the best computer of all. นี่เป็นคอมที่ดีที่สุดจากทั้งหมด ทุกคนดูคำว่า of all นะครับ of all อยากให้คุณผู้ฟังขีดเส้นใต้ of all หรือวงกลมหนาๆเลย of all แปลว่าจากทั้งหมด พูดง่ายๆคือเราเอาคอมหลายๆ เครื่องมาเปรียบเทียบกัน และไอ้เครื่องเนี้ยเป็นเครื่องที่ดีสุดจากทั้งหมดเลย คราวนี้เรามาดู strategy ในการทำข้อสอบนะครับ มี strategy มีกลยุทธ์เล็กๆขำๆให้ดู ในข้อสอบถ้าเจอคำว่า as ให้ใช้ equality ให้ใช้ขั้นเท่ากัน ถ้าเจอคำว่า than ให้ใช้ comparative ขั้นกว่า ถ้าเจอ in ใช้ superlative ขั้นสุด ถ้าเจอ of all ใช้ superlative ขั้นสุดกลับไปที่โจทย์เลย คือตอนนี้คุณผู้ฟังก็ถือว่ามีพื้นฐานละสำหรับเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นก็จะตอบข้อ 1 ได้นะครับ กลับไปที่โจทย์นะครับ ในโจทย์ในโจทย์ในโจทย์เราเจอคำว่า than นี่ไงครับ วงกลมหนาๆเลย เจอคำว่า than จาก strategy นะครับ จาก strategy นะ เรารู้ทันทีเลยว่าเจอ than เนี่ยจะต้องใช้ขั้นกว่านะครับ ใช้ comparative คุณฟังก็ดู choice 4 choice choice ไหนเป็น comparative ตอบ choice นั้น ซึ่งมันมีอยู่แค่ข้อเดียวที่เป็น comparative ก็คือข้อ A the answer is A ตอบข้อ A ไปเลยแล้วพูดเต็มๆทั้งประโยค This vacuum cleaner is more expensive than the other one. This vacuum cleaner is more expensive than the other one. เครื่องดูดฝุ่นเครื่องนี้เป็นเครื่องที่แพงกว่า อีกเครื่องหนึ่งนะ ตอบข้อ A นะครับ Alright Let's go to number two ไปข้อ 2 กันดีกว่าครับผมข้อ 2 โจทย์ว่าอย่างไรลองอ่านโจทย์คร่าวๆกัน This photocopier is dot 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 cheap nor reliable. This photocopier is dot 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 cheap nor reliable. เครื่องถ่ายเอกสารครับ photocopier ก็คือเครื่องถ่ายเอกสารนะครับเครื่องถ่ายเอกสารเครื่องนี้เป็นคำว่า is อยู่หน้า adjective คำว่า cheap เป็น adjective อาจารย์เดียวส่งเสริมให้คุณผู้ฟังพูดคำว่าเป็นออกมาเวลาเจอ verb to be อยู่หน้า adjective นะครับ เครื่องเอกสารเครื่องนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ครับผมอะไรก็ไม่รู้คำว่า cheap นะคำว่า cheap แปลว่าถูกนะครับแปลว่าถูกคำว่า nor คำว่า nor ขอไม่บอก ขอข้ามไปที่ reliable ก่อนคำว่า reliable แปลว่าเชื่อถือได้ไว้ใจได้นะครับ ข้อนี้ก็ทดสอบไวยากรณ์อีกแล้ว เราจะต้องรู้ครับว่าคำไหนใช้กับ nor มี 4 ตัวเลือก ตัวที่ 1 นะครับ either ตัวที่ 2 neither ตัวที่ 3 both และตัวเลือกที่ 4 all คำไหนใช้กับ nor ครับ either neither both หรือ nor หรือ all หรือ all คำไหนดีสำหรับคนที่จะตอบข้อนี้ได้เนี่ยนะครับ ก็จะต้องรู้ครับผม นี่เลยดูเนื้อหาที่อยู่ด้านล่างครับ either or neither nor both and แค่นี้ก็ตอบได้แล้วครับคำที่ต้องใช้กับ nor ก็คือ neither neither คำตอบคือข้อ B นั่นเอง เพราะฉะนั้นพูดเต็มๆครับผมพูดตามเลย This photocopier is neither cheap nor reliable โอเคไหมครับ ถ้าอยากจะเข้าใจ 100%อาจจะต้องเรียนให้ละเอียดเลย หมายความว่าเราแค่รู้ว่าอะไรใช้กับอะไรอาจจะไม่พอ ถ้าเราอยากจะเข้าใจ 100%นะครับ เพราะฉะนั้นอาจารย์เดี๋ยวขอสอนอย่างละเอียดเลยนะครับ ไปทีละคู่ครับคำว่า either or แปลว่าไม่อันใดก็อันหนึ่งนะครับ คุณผู้ฟังจดคำแปลตามคำว่า either or ไม่อันใดก็อันหนึ่ง ใส่ n เข้าไป neither nor neither nor แปลว่าไม่ทั้งคู่นะครับ ไม่ทั้งคู่ ส่วน both and ก็คือทั้งบางอย่างและบางอย่างนะครับ หรือทั้งจะแปลว่าทั้งคู่ไปก็ได้นะครับ ทั้งบางอย่างและบางอย่าง มาดูประโยคตัวอย่างกันดีกว่า ที่ใช้ 3 คู่นี้นะครับผมประโยคแรกเลย ลองอ่านตามหรืออ่านคลอคลอไปด้วยกันนะครับ Let's go. Either John or Jim will go.
Either John or Jim will go แปลตรงตัวเลยครับ ไม่จอห์นก็จิมจะไปนะ ไม่จอห์นก็จิมจะไปนะ คือคนพูดเนี่ยก็ไม่มั่นใจหรอกว่าใครจะไปแต่เท่าที่เขารู้นะครับ เท่าที่เขารู้เนี่ยหนึ่งในสองคนนะครับหนึ่งในสองคนไม่จอห์นก็จิมไงครับ เขาก็เลยพูดออกมาแบบนี้ครับ Either John or Jim will go ต่อไปลองใช้ neither nor ครับ Neither John nor Jim will go. Neither John nor Jim will go อันนี้ไม่ไปทั้งคู่ครับผม ไม่ไปทั้งคู่ครับ ทั้งจอห์นและจิมจะไม่ไปนะครับ ทั้งจอห์นและจิมจะไม่ไป คือไม่ไปทั้งคู่เลย คุณผู้ฟังครับ neither nor เนี่ยมันจะเป็นประโยคปฏิเสธอยู่แล้วนะครับ จะเป็นประโยคปฏิเสธอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปเผลอใส่ not ไม่สามารถพูดว่า neither John nor Jim will not go พูดไม่ได้ แบบนี้มันจะกลายเป็น double negative double negative คือมันเป็น negative อยู่แล้ว ถ้าใส่ not เข้าไปมันจะเป็น double negative ซึ่งไม่สามารถพูดได้นะครับผม คู่สุดท้ายคือ both John and Jim will go. Both John and Jim will go อันนี้ก็คือทั้งจอห์นและจิมนะครับ ทั้งจอห์นและจิมจะไปนะทั้งจอห์นและจิมจะไป โอเค ตัวอย่างเพิ่มเติมนะครับ ตัวอย่างเพิ่มเติมจะได้คล่องๆกันหน่อย ลองอ่านเลยนะครับผม You can either stay here or go to the park with me. You can either stay here or go to the park with me. คุณสามารถอยู่ที่นี่หรือไปสวนสาธารณะกับผม ก็คือให้เลือกอ่ะ คุณสามารถทำอะไรได้บ้าง ผมให้คุณเลือกสองทางเลือก ทางเลือกแรกคืออยู่ตรงนี้นะ ไม่ต้องไปไหน ทางที่ 2 คืออะไรครับ ไปสวนสาธารณะกับผม I neither drink nor smoke. I neither drink nor smoke. ฉันเนี่ยทั้งไม่ดื่มและไม่สูบบุหรี่นะครับ ฉันเนี่ยทั้งไม่ดื่มและไม่สูบบุหรี่นะครับ neither nor แปลว่าไม่ทั้งคู่ก็คือไม่ทำทั้งคู่แหละ ไม่ดื่มเหล้าแล้วก็ไม่สูบบุหรี่ จริงๆก็มีค่าเท่ากับอะไรครับ ดูในวงเล็บที่อาจารย์เดียวเขียนไว้ I don't drink and I don't smoke. I don't drink and I don't smoke. ฉันไม่ดื่มเหล้าและฉันก็ไม่สูบบุหรี่นั่นเองตัวอย่างสุดท้ายนะครับสำหรับข้อนี้นะครับ For this job, you will need a good knowledge of both English and Chinese. For this job, you need a good knowledge of both English and Chinese. สำหรับงานนี้คุณจะจำเป็นที่จะต้องมีความรู้ที่ดีความรู้ที่ดีทั้งด้านภาษาอังกฤษและด้านภาษาจีนนะครับ ทั้งและไงครับ ทั้งด้านภาษาอังกฤษและภาษาจีน คุณจะได้สมัครงานนี้ได้นะครับ Alright, now let's go to number three ไปข้อ 3 กันเลยดีกว่า ข้อ 3 เนี่ยง่ายที่สุดแล้วมั้งครับสำหรับ episode นี้นะครับ ข้อที่ 3 นะครับ โจทย์ว่าอย่างไรคุณผู้ฟัง dot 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 this document in the box สั้นๆ ง่ายๆเลยโจทย์ dot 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 this document in the box จุดจุดจุดเอกสารนี้ในกล่องนั้นนะ จุดจุดจุดเอกสารนี้ในกล่องนั้นนะคำว่า the box นะครับคำว่า the box มี the เห็นไหมครับ มี the ส่งเสริมให้คุณผู้ฟังเนี่ยพูดคำว่านี้หรือนั้นเวลาเจอ the นะครับ the box right? The box กล่องเนี้ย หรือจะแปลว่ากล่องนั้นก็ได้ แสดงว่าผู้พูดกับผู้ฟังเนี่ยรู้กันนะครับว่ากำลังสื่อถึงกล่องไหนอยู่ ดูตัวเลือกกันดีกว่า มีสี่ตัวเลือกนะครับ ตัวเลือก A putting ตัวเลือก B put ตัวเลือก C to put แล้วก็ตัวเลือก D to be put ข้อนี้ก็ทดสอบไวยากรณ์นะครับสำหรับข้อนี้นะครับ เราจะต้องรู้ว่าประโยคคำสั่งเขียนอย่างไรนะครับ ประโยคคำสั่งเขียนอย่างไรหรือพูดอย่างไร คืออยากจะสั่งนั่นเองคุณผู้ฟังอยากจะสั่งไงว่าจงนะครับพูดคำว่าจงมานะ จงใส่เอกสารนี้เข้าไปในกล่องนั้นนะ จงใส่เอกสารนี้เข้าไปในกล่อง เพราะฉะนั้นจงใส่อะจงใส่จะอะไรดี putting put to put to be put ง่ายมากๆ ถ้าใครตอบได้ตอบตอนนี้เลยนะครับ ตอบตอนนี้ถ้าไม่ได้อาจจะต้องลงมาดูเนื้อหาด้านล่างเร็วๆ เนื้อหาด้านล่างนะครับ imperative sentences แปลว่าประโยคคำสั่งนะครับ imperative sentences แปลว่าประโยคคำสั่ง ซึ่งประโยคคำสั่งเนี่ยมันแบ่งออกเป็น positive and negative positive ก็คือสั่งให้ทำจงทำอย่างนั้น จงทำอย่างนี้ ส่วน negative สั่งห้ามทำห้ามทำอย่างนั้นนะ ห้ามทำอย่างนี้นะ กฎก็คืออะไรครับ กฎก็คือ when you write a positive imperative sentence, begin the sentence with an infinitive. เวลาคุณเขียนประโยคคำสั่งแบบสั่งให้ทำจงเริ่มต้นประโยคด้วย infinitive infinitive ก็คือ verb แบบไม่ผันนั่นเอง เช่น eat your dinner please. Eat your dinner please. อันนี้เป็นการสั่งให้กิน จงพูดคำว่าจงออกมาครับคุณผู้ฟัง จงกินข้าวอย่างคุณซะ จงกินข้าวอย่างคุณ กรุณากินข้าวอย่างคุณอะไรประมาณนั้นสังเกต eat เป็น infinitive ก็เลยถูกแล้วก็เลยถูกไวยากรณ์นะครับ Turn off the lights. Turn off the lights. จงอะไรครับ จงปิดไฟ จงปิดไฟ turn เป็น infinitive ถูกแล้วนะครับ Sit on the floor. จงนั่งลงบนพื้น จงนั่งลงบนพื้น sit เป็น infinitive นะครับ เป็น infinitive ก็เลยถูกแล้วนะครับ แล้วไม่สามารถพูดว่า eating your dinner please. To turn off the lights. โอเค to turn off the lights อันนี้น่าสนใจคำว่า turn เนี่ยมันเป็น infinitive แต่เราไม่ต้องการ to หน้ามัน ก็เลยพูดไม่ได้นะครับ Sat on the floor พูดไม่ได้ sat ไม่ใช่ infinitive. When you write a negative imperative sentence, begin the sentence with don't plus infinitive. เวลาคุณเขียนประโยคคำสั่งแบบห้ามทำห้ามทำอย่างนั้นห้ามทำนี้ จงขึ้นต้นประโยคด้วย don't บวก infinitive เช่น don't eat it. Don't eat it. อย่ากินมันนะ Don't turn off the lights. อย่าปิดไฟนะ Don't sit on the floor. อย่านั่งลงบนพื้นนะ เมื่อเรารู้แบบนี้แล้วก็น่าจะตอบข้อที่ 3 ได้ แน่นอนครับ ข้อไหนเป็น infinitive ให้ตอบข้อนั้น The answer is B. คำตอบคือข้อ B นั่นเอง Put this document in the box. จงใส่เอกสารนี้ในกล่องนั้น Put put นะครับ ในข้อ B เนี่ยเป็น infinitive นะครับ ข้ออื่นไม่ใช่นะ putting ไม่ใช่ to put ไม่ใช่นะครับ to be put ก็ไม่ใช่ จริงๆในข้อ 4 กับข้อ D เนี่ย มันมี infinitive แหละ แต่มันจะมี to อยู่ข้างหน้า ก็เลยไม่สามารถเอามาเป็นประโยคคำสั่งได้นะครับ Alright, let's go to number four. Number four กันดีกว่าไปข้อ 4 นะครับ ข้อ 4 โจทย์ว่าอย่างไรครับ We like the room because it's very dot dot dot. We like the room because it's very dot dot dot. พวกเราชอบห้องนี้ เพราะมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ที่มาก ๆ เลยนะครับ อยากให้วงกลมคำว่า very คำว่า very เนี่ยจะช่วยให้เราตอบข้อนี้ได้นะครับคำว่า very จะช่วยให้เราตอบข้อนี้ได้ดูตัวเลือกครับ ตัวเลือก A spaced ตัวเลือก B spacious ตัวเลือก D space และตัวเลือก D spaciousness ง่ายมากเลยคุณผู้ฟัง very plus adjective or adverb 90% เจอ very เนี่ย ให้มองหา adjective หรือ adverb เลย โอกาสถูก 90%นะครับ ตัวอย่างไหมครับ He is a very quick learner. He is a very quick learner. เขาเป็นผู้เรียนที่เร็วนะครับ มาก ๆ เลยนะครับ สังเกต quick เป็น adjective อยู่หลัง very ได้ He walked very quickly. He walked very quickly. เขาเดินอย่างเร็วมาก ๆ Quickly เป็น adverb อยู่หลัง very ได้ The test was very easy. Easy เป็น adjective อยู่หลัง very ได้ I got bored very easily. Easily เป็น adverb อยู่หลัง very ได้นะครับ You have to be very careful when you cross the road. Careful เป็น adjective อยู่หลัง very ได้ He drove very carefully. Carefully เป็น adverb อยู่หลัง very ได้ กลับไปดูตัวเลือกกันดีกว่านะครับ ตัวเลือกไหนเป็น adjective หรือ adverb เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน ตัวเลือก A spaced ลงท้ายด้วย ed แบบนี้น่าจะเป็น verb ตัดทิ้ง ตัวเลือก B spacious ลงท้ายด้วย ous เป็น adjective เก็บไว้ ตัวเลือก C space เป็น noun ก็ได้ หรือเป็น verb ก็ได้ ตัดทิ้งเลย ส่วน spaciousness ลงท้ายด้วย ness แบบนี้เป็น noun นะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบจึงต้องเป็น spacious ข้อ B ข้อ B นะครับ พูดเต็มๆครับ We like the room because it's very spacious. พวกเราชอบห้องนี้ เพราะว่ามันเป็นห้องที่มีพื้นที่มาก ๆ เลยคำว่า spacious คือมีพื้นที่นะครับ หรือกว้างก็ได้ครับ คราวนี้ขอสอนเพิ่มเติมครับ ลงท้ายด้วย ous มักเป็น adjective นะครับ ลงท้ายด้วย ous มักเป็น adjective อย่าง spacious ลงท้ายด้วย ous ใช่ไหมครับ มาดูตัวอย่างเพิ่มเติมนะครับ adjective ที่ลงท้ายด้วย ous อยู่ในเอกสารนะครับผม dangerous ลงท้ายด้วย ous นะครับ ที่อันตราย The road is very dangerous. ถนนเส้นนี้เป็นถนนที่อันตรายมาก ๆ Adventurous adventurous เป็น adjective นะครับ ที่มีความผจญภัย This will be an adventurous trip. โอเคนี่จะเป็นการเดินทางที่มีความผจญภัย Cautious แปลว่าระมัดระวังนะครับ ที่ระมัดระวัง We are cautious about spending money. พวกเราเนี่ยระมัดระวังเกี่ยวกับการใช้เงิน Famous OUS นะครับ OUS นะครับ มีชื่อเสียง Roger Federer is the most famous tennis player in the world. Roger Federer เป็นนักเทนนิสที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในโลก Infectious ลงท้ายด้วย OUS นะครับ infectious แปลว่าที่ติดกันได้ชอบใช้กับโรคภัยไข้เจ็บ เช่น COVID-19 is highly infectious. COVID-19 is highly infectious. COVID-19 นะครับเป็นโรคที่ติดต่อกันได้ อย่างง่ายดายอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มีตัวอย่างของคำนามที่ลงท้ายด้วย ness fairness ความยุติธรรม fitness fitness ความแข็งแกร่ง willingness ความเต็มใจนั่นเอง โอเค ทุกคนมาดูข้อ 5 กันดีกว่านะครับ Somebody has been dot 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 the wall. Somebody has been dot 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 the wall. จริงๆ ข้อนี้จะว่าง่ายก็ง่ายนะครับ จะว่าง่ายก็ง่าย วงกลม been หนาๆเลย ไอ้คำว่า been นี่แหละ จะช่วยให้เราตอบข้อนี้ได้ มาดู choice กันนะครับ paint to paint painted และ painting ถ้าเราจะใส่ verb สักตัวหลัง verb to be นะครับ ไอ้ verb ตัวนั้นเนี่ยมันจะต้องเป็นไม่ verb ing ก็ verb ช่องที่ 3 เรามาตัด choice กันดีกว่านะครับ ข้อ A paint ไม่เข้าข่ายตัดทิ้ง ข้อ B to paint ไม่เข้าข่ายตัดทิ้ง ข้อ C painted ลงท้ายด้วย ed เป็น verb ช่อง 3 ได้ครับ เก็บไว้ก่อน ส่วนข้อ D painting เป็น verb ing เก็บไว้ก่อน สุดท้ายต้องเลือกครับ ระหว่าง C กับ D มันต่างกันยังไงครับ ดูเนื้อหาข้างล่างครับ verb to be บวก verb เติม ing นะครับ verb to be บวก verb เติม ing เนี่ย ภาษาไทยจะพูดคำว่ากำลังออกมากำลังมาโดยปกตินะครับ โดยปกตินะเช่น We are watching a movie on Netflix. พวกเรากำลังเห็นไหมพวกเรากำลังนะครับกำลังดูหนังโดยผ่าน Netflix อยู่ แต่ถ้าเป็น verb to be บวก verb ช่องที่ 3 มันจะเป็นถูกกระทำ เช่น The room is cleaned every Sunday. The room is cleaned every Sunday. ห้องเนี้ยถูกทำความสะอาดทุกๆวันอาทิตย์ คราวนี้เรากลับมาดูความหมายครับ เราอยากจะพูดว่าใครสักคนได้ทาสีนะครับ ได้ทาสี เราไม่น่าจะพูดว่าใครสักคนถูกทาสี เพราะฉะนั้นข้อนี้มันเป็น passive ไม่ได้ ไม่สามารถใส่ verb ช่องที่ 3 หลัง verb to be ได้ จึงต้องตอบ painting. Somebody has been painting the wall. ใครสักคนเนี่ยเพิ่งทาสีกำแพงไปเมื่อกี้นะครับผม เอาล่ะครับคุณผู้ฟังเป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับ 5 ข้อวันนี้นะครับ ก็จะมีข้อยากแล้วก็ข้อง่ายนะครับปนๆกันอยู่นะครับ ก็อยากให้คุณผู้ฟังทบทวนบ่อยๆ อย่าลืมนะครับ คุณผู้ฟังสามารถรับฟังรายการย้อนหลังและดาวน์โหลดเอกสารประกอบการเรียนได้ที่ moeradiothai.net นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอลาไปก่อน และเรามาพบกันใหม่ในรายการสอนภาษาอังกฤษ TOEIC Expert. See you next week. สวัสดีครับ